ขั้นตอนนี้เดี๋ยวมาเช็คซีลกั้นวาล์วกันหน่อยครับผม ก็ถ้า เอ่อรถฝาไหม้มาแบบนี้นะครับ ก็ให้มาเช็คซีลกั้นวาล์วด้วยนะครับ นี่ครับ ถอดออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ก็สำคัญครับผม ซีลกั้นวาล์ว เอ่อมันร้อนมัน แข็งตัวไปหมดแล้วครับเดี๋ยวลองใส่นะครับ ใส่วาล์วให้ดูครับ นี่ครับมันจะลื่นๆไปแล้วครับมันไม่มีความหนืดแล้วครับตรงเนี้ย ตรงนี้นะตรงปลายเล็บผมเนี่ยครับ แล้วก็ มันใช้งานมานานครับแล้วก็ร้อนด้วยอะไรด้วยก็เปลี่ยนเลยครับสำคัญครับผมซีล เดี๋ยวผมจะถอด เอ่อสปริงวาล์วออกให้ดูนะครับอันนี้ผมถอดไปแล้วสามตัว เดี๋ยวเอาไว้ ถอดให้ดูตัวหนึ่ง ก็เดี๋ยวมาดูรหัส เขาเรียกซีลแกนวาล์วครับผม นี่ครับซีลแกนวาล์วครับผมรหัสนี้นะครับ ห้าสี่ เอส เนี่ยครับเป็นของ Yamaha Aerox ครับผม หน้าตาก็ลักษณะนี้ ประมาณนี้ครับผม ก็ซีลกั้นวาล์ว Yamaha ก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้คือของแท้นะครับจะไม่มีสปริงรัด แบบ Honda ตรงนี้นะครับ ของแท้ของ Yamaha Aerox เขาจะเป็นลักษณะนี้เลย นี่ฮะให้สวมเข้าไปเลย แต่เขาแข็งอยู่แล้วนะครับเนี่ยครับ ก็เป็นลักษณะนี้ ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับซีลแกนวาล์ว เพราะว่าฝามันมีความร้อนสูงมามันไหม้มาเละหมดเลยครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีเอา สปริงวาล์วออกก่อนครับ เอาสปริงวาล์วออก ก็ใช้อุปกรณ์แบบนี้ครับนี่ครับ แล้วก็ เราจะได้เปลี่ยนซีลกันซีลแกนวาล์วได้ครับผม เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ ก็เอานี้สวมครับ ลักษณะนี้ แล้วก็ หมุนอันนี้ลงไปครับ ตัวล็อกสปริงวาล์ว เนี่ยก็จะอยู่ลักษณะนี้ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะอยู่กดใบวาล์วไว้แบบนี้นะครับไม่เสียหายอะไร นี่ครับตัวล่าง ตัวบนก็กดกับสปริงวาล์วไว้ลักษณะนี้ นี่ครับ แล้วเราก็หมุนลงไปเลยครับ หมุนลงไปไม่ต้องเยอะครับหมุนพอให้เล็บวาล์วมันหลุดครับ นี่ตอนนี้เล็บวาล์วมันหลุดแล้วเราก็ใช้ ปลายปากแบนอย่างนี้ครับ เขี่ยให้มันหลุดออกจาก ร่องวาล์วครับให้มันหลุดแล้วเราก็ เอาแม่เหล็กดูดออกมาเลยครับ หรือถ้ามันไม่ดูดออกมาให้เราคว่ำ เขย่า ออกมาเลยครับ ออกมาแล้วหนึ่งตัว เขี่ยหน่อยครับ อ่ะตัวนี้ใช้แม่เหล็กดูดออกมาได้ครับ ประมาณนี้นี่คือเล็บวาล์วนะครับ หลังจากนั้นเราก็คลาย ตัวดันสปริงวาล์วออกครับ ลักษณะนี้ นี่ แล้ว เราก็สปริงวาล์วออก นี่ครับ รีเทนเนอร์ก็อยู่ลักษณะนี้ครับสปริงวาล์วอยู่นี้ครับ ทีลงด้านล่างนะครับ แล้วก็ mark สีที่ห่างๆอยู่ด้านบน ลักษณะนี้ครับของ Aerox นี่ครับ นี่ครับ มันเช็คกันมันหลวมหมดแล้วครับนี่ฮะ นิ่มนะครับ มันไม่หนืดๆอะไรเลยนะครับ แต่นิดเดียวก็ ไหลแล้วครับ ใช้งานมานานแล้วครับลูกนิ่มไปแล้วฮะเนี่ย แค่โดนนิดนึงก็ไหลแล้ว ก็เปลี่ยนดีกว่าครับ เพราะว่า ใช้งานมานานด้วย แล้วก็มาเจอ น้ำมันมาเลี้ยงหัวน้อยด้วย ชุดบนร้อน สีกันวาล์วไปหมดแล้วครับ ต้องเปลี่ยนด้วยครับสำคัญมากครับ ก็ออกเลยครับ ก็เดี๋ยวมาเอาซีลแกนวาล์วออกเลยครับ วิธีเอาออกก็ ให้ใช้อย่างนี้ครับ คล้ายๆตะขออย่างเงี้ยครับ นี่ครับ คล้ายๆตัวเอาซีลออกครับ ให้เรางัดช้อนใต้นี้เลยครับ ช้อนใต้ แหวนรองสปริงลักษณะนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ผมใช้ปลายนี้ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วงัดขึ้นเลยครับ เพราะว่า แหวนรองสปริงมันจะได้ดันตัวซีลแกนวาล์วออกขึ้นมาด้วยครับผม ก็ง่าย ง่ายเลยครับ นี่ครับ แล้วก็งัดออกมาอย่างนี้ครับ ลักษณะนี้วิธีเอาออก ลักษณะนี้ครับผม ก็พอมันเผยอหน่อยเราก็ใช้ปากแบนได้เลยครับ ปากแบนบิดโยกซ้ายโยกขวาขึ้นมาเลยครับผม นี่ครับ ซีลก้านวาล์วก็ออกมาแล้วครับ ประมาณนี้ครับผมนี่ตัว เนี่ยนี่ก็ของแท้นะครับ ก็ทำเหมือนกันสี่ตัวครับวิธีเอาออก ก็แหวนรองสปริงออกครับ ก็ออกด้วย ก็เอาซีลก้านวาล์วออก ด้วยวิธีนี้นะครับทั้งสี่ตัว ก็เดี๋ยวขอวางแล้วกันครับมันจะได้ถนัดหน่อย ก็ถอดซีลแกนวาล์วออกหมดแล้วครับก็เดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดเป่าลมกันให้ดีครับผมแล้วเดี๋ยวมาประกอบกันครับผม ล้างทำความสะอาดกันมาเรียบร้อยครับผมเป่าลมกันให้แห้งทุกซอกทุกมุมครับก็เดี๋ยวมาประกอบซีลแกนวาล์วกันเลยครับผม ก็เดี๋ยวผมใส่ฝั่งไอเสียก่อนเลยครับ ก็ง่ายๆครับ ให้ใส่แหวนรองสปริงครับผม ลักษณะนี้ ก็เดี๋ยวใส่ข้างนี้ก่อนครับ ก็หยอดน้ำมันครับผม ที่ตัวซีล ลูบๆกันเลยครับ แล้วก็ที่เราจะใส่ที่หลอดวาล์วนะครับ ด้านล่าง ประมาณนี้ วิธีใส่ก็ง่ายๆครับ ก็แค่เอาซีลใส่เข้าไปครับ กดให้มันเข้าล็อกครับ วางให้ตรงๆกันก่อน ลักษณะนี้ นี่ครับ ก็กดเลยครับ นี่ครับ แค่นี้เอง เข้าแล้ว ประมาณนี้ครับ ก็ทำให้เหมือนกันทุกตัวนะครับ ก็เดี๋ยวลองใส่ใบวาล์วหน่อยครับ ว่าจะเป็นไงบ้าง ซีลก้านวาล์วตัวใหม่ ซีล ซีลแกนวาล์วตัวใหม่ นี่ครับ ก็หมุนๆนะครับ อ่ะ แน่นกว่าเดิมเยอะเลยครับก็ลักษณะนี้ เดี๋ยวใส่กันให้ครบทั้งสี่ตัวครับผม เดี๋ยวเอาใบวาล์วออกก่อน ประมาณนี้สวมลงไปให้ตรงๆ ลักษณะนี้แล้วกดลงไปตรงๆ นี่ครับ โอเค ใส่ซีลครบทั้งสี่ตัว ก็เดี๋ยวมาใส่วาล์วแล้วก็ใส่สปริงวาล์วก็ได้เลยครับผม ก็ช่วงนี้ผมทำเอ่อเช็คแล้วนะครับ วาล์วไม่สึกไม่ก่อนอะไรนะครับ นี่ครับ ทาง ไอ ดี เสียครับผม ใบวาล์วไม่ต้องเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ นี่ครับ ก็ช่วย save ประหยัดงบให้ลูกค้าด้วยครับ วาล์วยังใช้ได้อยู่ครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวมาใส่ฝั่ง ไอ ดี กันก่อนเลยครับ ตัวนี้ครับผม ก็น้ำมันลูบที่ก้านใบวาล์วแกนใบวาล์วครับผม แล้วก็ใส่เข้าไป หมุนหมุนทะลุออกมาด้านนี้ ก็ใส่สปริงวาล์ว ให้เอาด้านถี่ลงแบบนี้นะครับให้มองลักษณะนี้ครับนี่ครับด้านถี่หนึ่ง สอง สามด้านห่างอยู่ด้านบนด้านห่างจะมีแถบสีแบบนี้ครับเป็น mark สี ขึ้นด้านบนนี่ครับใส่แบบนี้ ก็มีรีเทนเนอร์อยู่ลักษณะนี้ตัวหนึ่ง ใส่นี้ครับแล้วก็เล็บวาล์วตามด้วยเล็บวาล์ว นี่ครับ เหมือนเดิมวางลงไปก่อน ในรู วางเข้าไปในร่องก่อนครับ วางให้ได้ลักษณะนี้ก่อนครับผมเล็บวาล์วประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาใช้เครื่องมือกดกันครับผม ก็ ใส่สปริงวาล์วกับเล็บวาล์วก็ให้ใช้เครื่องมือครับแล้วก็ถุงพลาสติกบังเล็บวาล์วลักษณะนี้ครับ แล้วก็หมุนครับหมุนเข้าไปครับ เราก็เลื่อนให้มันตรงๆนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็กดสปริงวาล์วลงไปเลยครับ ประมาณนี้ ก็หมุนกดลงไปให้ แกนใบวาล์ว นูนๆปูดๆขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ อย่างเงี้ยมันก็พลาสติกเนี่ยมันก็ดันเล็บวาล์ว เข้าร่องไปแล้วครับเดี๋ยวเราก็คลาย คลายตัวกดออกครับ เอานิ้วบังไว้ด้วยนะครับ ลักษณะนี้ครับ นี่ครับ เล็บวาล์วก็จะเข้าไปแล้วครับ เล็บวาล์วก็จะเข้าไปลักษณะนี้ครับผม ให้เราลองกดกดดูครับใช้มือกดดูครับ มันจะแน่นหน่อย แล้วก็เอาผ้ารองครับแล้วก็ เอาตัวกดกดดูครับ กดวาล์วให้มันเด้งอะครับ เช็คว่า เล็บวาล์วเข้าที่ ลักษณะนี้ครับผม ก็เล็บวาล์วก็จะเข้าร่อง ลักษณะนี้ครับพอดี ก็เสร็จเป็นหนึ่งตัวครับ การใส่สปริงวาล์ว ก็เดี๋ยวใส่ให้ครบสามตัวเลยครับผม ทำกันต่อเลยครับ ก็ใส่เสร็จไปที่เรียบร้อยครับทั้งสี่ตัว การใส่ซีลแกนวาล์ว และการใส่สปริงวาล์ว yamaha aerox นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ รหัสนี้ครับผม ซีลแกนวาล์ว yamaha aerox ก็เดี๋ยวไปทำขั้นตอนต่อไปเลยครับผม